สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาศึกษาการใช้งานประโยคเงื่อนไข if แล้วก็ loop for เพิ่มเติมกันครับ ตามที่ปรากฏใน editor ของผมครับ รูปแบบพื้นฐานการใช้งานประโยคเงื่อนไข if เนี่ยก็จะมีอยู่ 3 รูปแบบ ซึ่งรูปแบบที่1เนี่ยตามแถบของ cursor ก็จะเป็น if เว้นวรรค x เว้นวรรค colon ประโยคเนี่ยจะเป็นการตรวจสอบว่าตัวแปร x มีค่าจริงหรือไม่ ซึ่งถ้าตัวแปร x มีค่าจริงนะครับ ก็จะดำเนินการตามชุดคำสั่งที่อยู่ในบล็อกภายใต้ if อันนี้ก็เป็นประโยค if ที่เราเคยใช้งานกันมาครับ ส่วนรูปแบบที่2เนี่ยก็เรียกว่าเป็นรูปแบบที่เพิ่มเติมจากรูปแบบแรกครับ คือจะเริ่มประโยคด้วยการตรวจสอบว่าตัวแปร x เป็นจริงหรือไม่ โดยใช้คำสั่งว่า if เว้นวรรค x แล้วก็ colon ครับ ซึ่งถ้าตัวแปร x เนี่ยมีค่าจริง Python ก็จะดำเนินการตามชุดคำสั่งที่อยู่ในบล็อกภายใต้ if แต่ว่าถ้าตัวแปร x นะมีค่าไม่จริงเนี่ยก็จะดำเนินการตามชุดคำสั่งที่อยู่ในบล็อก1ซึ่งอยู่ภายใต้ keyword else ครับ else ครับรูปแบบที่3นะครับ ก็เริ่มต้นด้วย keyword if เหมือนเดิมครับ ก็คือ if x colon ก็จะเป็นการทดสอบว่าตัวแปร x มีค่าจริงหรือไม่ ซึ่งถ้าตัวแปร x มีค่าจริงเนี่ยก็จะดำเนินการตามชุดคำสั่งที่อยู่ในบล็อกที่อยู่ใน if อันนี้ครับ เสร็จแล้วเนี่ยในบรรทัดที่ cursor อยู่นะครับ เป็นการบอกว่าถ้าตัวแปร x ไม่จริงเนี่ย ปกติก็จะดำเนินการตามชุดคำสั่งที่อยู่ภายใต้ else ใช่ไหมครับ จากตัวอย่างที่แล้ว แต่ตอนเนี้ย keyword else เนี่ยถูกตามด้วย keyword if อีกรอบหนึ่ง ก็คือสิ่งนี้หมายความว่าถ้า x จริงให้ดำเนินการตามชุดคำสั่งที่อยู่ในบล็อก แต่ว่าที่ x ไม่จริงเนี่ยให้มาเช็คอีกทีว่า y เนี่ยจริงหรือไม่ ถ้า y จริงเนี่ยก็จะดำเนินการตามชุดคำสั่งที่อยู่ในบล็อกหนึ่งครับ สังเกตว่าในบรรทัดเนี่ยก็คือเราใช้ else แล้วก็ if y colon ครับ ก็คือ Python เนี่ยจะมาดำเนินการตามชุดคำสั่งที่อยู่ต่อจาก else เนี่ยก็ต่อเมื่อ x ไม่จริง เสร็จแล้วเนี่ยพอ x ไม่จริงเนี่ยเรามาทดสอบว่า y จริงหรือเปล่า ถ้า y จริงเนี่ยเราถึงจะมาดำเนินการตามชุดคำสั่งที่อยู่ในบล็อกหนึ่ง ต่อมาเรามาลอง ทดสอบใช้งานกันดูครับ ครับตามชุดคำสั่งที่ปรากฏใน editor ของผมตอนนี้ครับ ขั้นตอนแรกเรากำหนดให้ a เท่ากับ 300 แล้วก็ให้ b เท่ากับ 20 ตอนนี้นะในบรรทัดรองสุดท้ายของคำสั่งที่อยู่ใน editor ของผมนะครับ เป็นการเขียนประโยค if ผมเรียกว่าแบบย่อแล้วกันครับ ก็คือปกติเนี่ยคำสั่งในภาษา Python นะครับ จะเขียน 1คำสั่งตอน1บรรทัด แต่ว่าถ้าบล็อกที่อยู่ภายใต้ if นะครับ เป็นแค่คำสั่ง1คำสั่งเนี่ยเราสามารถเอาคำสั่ง1คำสั่งนั้นนะมาไว้บรรทัดเดียวกับ if ได้เลยนะครับ ก็คือในบรรทัดรองสุดท้ายเนี่ยเราเขียนว่า if a มากกว่า b เนี่ย colon เราก็ให้ print ว่า a มากกว่า b ซึ่งปกติเนี่ย ถ้าคำสั่งที่เราต้องการให้ดำเนินการเนี่ยเมื่อ a มากกว่า b เนี่ยมีมากกว่าหนึ่งคำสั่งเราต้องเขียนเป็น บล็อกขึ้นมาภายใต้ if แต่ว่าตอนนี้คำสั่งที่เราต้องการให้ดำเนินการมีแค่คำสั่งเดียวเพราะนั้นเนี่ยเราเอาคำสั่งเดียวมาอยู่บรรทัดเดียวกับ if ได้เลยบรรทัดสุดท้ายเนี่ยเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการใช้คำสั่ง if แบบบรรทัดเดียวครับผมเรียกอย่างนี้แล้วกันก็คือในบรรทัดนี้ครับเขียนว่ามีการใช้คำสั่งว่า print a ขึ้นมาก่อนแล้วถึงมี keyword if แล้วก็เป็นเงื่อนไขที่เราต้องการทดสอบแล้วก็ else ก็คือประโยคนี้ครับหมายความว่าถ้า a มากกว่า b เนี่ยจะให้ดำเนินการตามคำสั่งซึ่งทำได้คำสั่งเดียวครับก็คือจะดำเนินการตามคำสั่งที่อยู่ก่อน if แล้วถ้า a ไม่ได้มากกว่า b ก็จะดำเนินการตามคำสั่งที่อยู่หลัง else อันนี้หมายความว่าประโยคสุดท้ายเนี่ยในบรรทัดที่บรรทัดสุดท้ายของ editor ของผมเนี่ยหมายความว่าถ้า a มากกว่า b ให้ print a ออกมา ถ้า a น้อยกว่า b ให้ print b ออกมาอันนี้ครับแต่ตอนนี้ a มากกว่า b เราก็ลองดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงครับนะครับที่บรรทัดรองสุดท้ายเนี่ยเนื่องจาก a มากกว่า b เราก็พิมพ์คำว่า a มากกว่า b ออกมาและในบรรทัดสุดท้ายเนี่ยครับก็คือเราพิมพ์ตัว a ออกมาเพราะว่านะครับเพราะในบรรทัดสุดท้ายเนี่ยเราจะให้พิมพ์ a ออกมาถ้า a มากกว่า b เราจะให้พิมพ์ b ออกมาถ้า a น้อยกว่า b ครับต่อมาเรามาศึกษาเพิ่มเติมการใช้งานประโยค if กันต่อครับครับในชุดคำสั่งที่อยู่ใน editor ของผมตอนนี้ครับเราจะกำหนดตัวแปร data เป็น list ขึ้นมาครับเป็น list ของตัวเลขตามที่ปรากฏตรง cursor ครับแล้วก็ตอนนี้วัตถุประสงค์ของเราคือเราจะหาค่าน้อยที่สุดที่อยู่ค่าน้อยที่สุดของตัวเลขที่เป็นสมาชิกของตัวแปร data ครับให้คอมพิวเตอร์หาค่าน้อยที่สุดของตัวเลขที่เป็นสมาชิกในตัวแปร data ซึ่งถ้าเราค้นดูดีๆเนี่ยน่าจะมีฟังก์ชันสำเร็จรูปใน Python อยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้เราจะมาศึกษาการใช้งานประโยค for แล้วก็ if เพิ่มเติมก็เลยจะเอาตัวอย่างนี้มาศึกษากันครับเพื่อที่จะหาตัวเลขน้อยที่สุดที่เป็นสมาชิกของ list data เนี่ยครับเราก็ต้องกำหนดค่าตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งในที่นี้เราเรียกว่าเป็นตัวแปร x underscore min ซึ่งตัวแปร x underscore min ให้มีค่ามากกว่าทุกตัวเลขที่อยู่ใน list data ครับมาในบรรทัดถัดมาเนี่ยเราก็จะมาไล่ค่าตัวเลขที่อยู่ใน data ซึ่งก็ใช้คำสั่ง for x in data ก็คือในกรณีแบบนี้หมายความว่า loop for เนี่ยจะทำการรันค่า x ตั้งแต่ค่าที่ 1 ค่าที่ 2 ค่าที่ 3 ที่อยู่ในที่เป็นสมาชิกของตัวแปร data ครับต่อมาเนี่ยบล็อกที่อยู่ภายใต้ for ครับก็จะเป็นคำสั่งที่เช็คว่า x เนี่ยครับที่เราอ่านค่ามาจาก list data เนี่ยมีค่าน้อยกว่า x underscore min หรือเปล่า ถ้าน้อยกว่า เราก็ให้ x เนี่ยเท่ากับ x underscore min นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการหาตัวค่าที่น้อยสุดของตัวเลขที่อยู่ในตัวแปร list data ครับ พอ loop for นะดำเนินการไปจนครบทุกสมาชิกแล้วเนี่ย ค่า x underscore min ที่ได้นะจะเป็นค่าตัวเลขค่าน้อยสุดที่อยู่ในตัวแปร data ครับ เราลองทดสอบดูรันดูครับนะครับ ก็คือบรรทัดสุดท้ายของผลการรันเราก็ได้ x minimum เนี่ยเท่ากับ 6 ต่อมาเนี่ยเรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันครับ ทีนี้เราจะมาทดสอบว่าตัวเลขที่มีค่าน้อยสุดที่อยู่ใน list data ครับ สามารถหารทุกตัวที่เป็นสมาชิกของ list data ได้ลงตัวหรือไม่ เราก็เริ่มด้วยการสร้าง for loop สำหรับการไล่ค่า x ทุกตัวที่อยู่ใน data ขึ้นมาครับ ก็คือ for x in data เสร็จแล้วเนี่ยบล็อกที่อยู่ภายใต้ for loop เนี่ยครับ ก็จะเป็นการเช็คว่าไอ้เจ้า x เนี่ยที่เป็นสมาชิกลำดับต่างๆของ data เนี่ยครับหารด้วย x minimum ที่เราหามาเมื่อกี้ลงตัวหรือไม่ ซึ่งในที่เนี้ยเราถามกับเราเช็คกลับกันครับ ก็คือเป็นการทดสอบดูว่า x เนี่ยที่เป็นสมาชิกลำดับต่างๆ ใน data เนี่ยหาร x min เนี่ยไม่ลงตัวหรือเปล่า ก็คือถ้าหารลงตัวน่ะ x เปอร์เซ็นต์ x underscore min เนี่ยจะเป็น0เพราะฉะนั้นเราก็เช็คว่า x เปอร์เซ็นต์ x underscore min เนี่ยไม่เท่ากับ0หรือเปล่า ก็เป็นการเช็คว่าหารไม่ลงตัวหรือเปล่า ถ้าเกิดหารไม่ลงตัวเราให้ x underscore min ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งหารไม่ลงตัวเราก็ให้ x underscore min เท่ากับ 1 แล้วก็เบรกเลย คือเราไม่ต้องการเช็คอีกแล้ว เพราะว่าเราต้องการวัตถุประสงค์ของเราคือเราต้องการเช็คว่า 6 เนี่ยซึ่งเป็นตัวแปรตัวเลขที่น้อยที่สุดที่อยู่ใน list data เนี่ยหารทุกตัวใน ทุกตัวที่เป็นสมาชิกของ data ลงตัวหรือเปล่า ซึ่งถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งไม่ลงตัวเราก็ไม่ต้องเช็คแล้วครับ หารไม่ลงตัวก็คือเราไม่ต้องเช็คแล้วก็คือเบรกออกมาเลย เบรกเนี่ยเป็นการหยุดคำสั่งหยุด loop ที่ดำเนินการโดย for ครับตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยตอนสุดท้ายแล้วก็ลองเป็นค่า x underscore min ออกมา ซึ่งถ้า x underscore min ยังเป็นค่าเดิมคือ6เนี่ยก็แสดงว่า 6 เนี่ยหารสมาชิกทุกตัวที่อยู่ใน list data ลงตัว แต่ว่าถ้า x underscore min เท่ากับ1ก็แสดงว่า 6 เนี่ยหารตัวใดตัวหนึ่งไม่ลงตัว ลองทดสอบนะครับ ก็คือ result ผลลัพธ์เนี่ยเท่ากับ 6 ก็แสดงว่า x เนี่ยที่มีค่าน้อยสุดใน list data เนี่ยหารสมาชิกทุกตัวลงตัวครับ ในลำดับถัดมาเราจะมาศึกษากรณีที่ซับซ้อนขึ้นครับ ตามตัวแปร data ที่ผมเพิ่งใส่เข้าไปใน editor ของผมครับ ตัวแปร data เนี่ยจะเป็นตัวแปรประเภท list on list โดยในแต่ละ list ย่อยครับ ซึ่งปรากฏเป็นแต่ละบรรทัดที่อยู่ใน editor เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลของชื่อคน เพศ F หรือ M female หรือ male ครับ แล้วก็เป็นอายุ แล้วก็เป็น D1 D2 D3 อยู่ในคอลัมน์ที่รองสุดท้ายครับ ก็คือจะบอกว่า อยู่แผนก 1 แผนก 2 แผนก 3 แล้วก็คอลัมน์สุดท้ายของเราครับ ก็จะเป็นตัวเลขที่ผมสมมติขึ้นมา ซึ่งอาจจะเป็นเงินเดือนของแต่ละคนครับนะครับ แต่แต่ละแถวเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลของแต่ละคน ก็คือแถวแรกเนี่ยก็จะเป็นอานาครับ อันที่2เนี่ยก็คือจะเป็นอันโตนิโอประมาณนี้ครับ ต่อมาเนี่ยเนื่องจากข้อมูลเนี่ยมีความซับซ้อนระดับหนึ่ง เราก็จะลองปริ้นข้อมูลออกมาดูว่าข้อมูลเราสามารถเข้าถึงได้จะเป็นลักษณะไหนได้บ้าง ก็ตามบรรทัดสุดท้ายที่ผมใส่ไปใน editor ของผมครับก็จะลอง print data วงเล็บเหลี่ยม1แล้วก็วงเล็บเหลี่ยมปิดดูครับ ซึ่งคำสั่งนี้หมายความว่าให้เราพิมพ์ข้อมูลแถวที่ 2 ที่อยู่ใน Data ออกมาทางหน้าจอ ก็คือ index ที่อยู่ใน Python นะครับก็คือเริ่มรันจาก0เพราะฉะนั้นเนี่ยdata 1 คือเป็นข้อมูลตัวที่ 2 ก็หมายถึงแถวที่ 2 ที่อยู่ใน Data ที่ผมใส่เข้าไปครับ ตอนนี้ลองรันดูครับ นะครับผลลัพธ์ก็คือจะอยู่บรรทัดสุดท้ายที่อยู่ในผลการรันก็คือจะเป็นข้อมูลของอันโตนิโอครับ แล้วก็เป็นผู้ชายเป็น M เป็น male แล้วก็อายุ 47 แล้วก็อยู่หน่วยงานที่ 2 หรือว่าแผนกที่ 2 ครับ แล้วก็เงินเดือนสุดท้ายมา70,000นะครับ ก็เป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลชุดที่ 2 ที่อยู่ในตัวแปร list data ของเราครับครับใน คำสั่งชุดใหม่ที่ผมใส่ไปใน editor ของผมครับ ก็บรรทัดรองสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น for loop โดยที่ loop ของเราครับก็จะรันตัวแปรที่ชื่อว่า id โดย id เนี่ยเป็นค่าที่ generate มาจากฟังก์ชัน range ซึ่ง range ของเราครับก็เป็นค่าที่ได้มาจาก len ของ data ซึ่ง len ของ data เนี่ยครับก็คือเป็นขนาดของ data ว่า data เนี่ยมีชุดข้อมูลกี่อัน เสร็จแล้วเนี่ยฟังก์ชัน range เนี่ยครับก็จะ generate ตัวเลขตั้งแต่ 0 1 2 3 4 5 จนถึงค่าที่มาจาก len ของ data ซึ่งก็คือถ้า data เนี่ยมีข้อมูล 10 range นะครับก็จะ generate ตัวเลขจาก 0 ถึง 9 ประมาณนี้ครับ จริงๆแล้วเราลืมทดสอบปริ้นค่าของขนาดของ Data ออกมาก่อน แต่ไม่เป็นไรครับ ต่อมาเนี่ยภายใต้ loop for เนี่ยสิ่งที่เราต้องการให้คอมพิวเตอร์ดำเนินการเนี่ยก็คือให้ print ข้อมูลที่อยู่ในตัวแปร Data เนี่ยคือ print ข้อมูลคอลัมน์ที่ 1 ก็คือ index 0 แล้วก็แถวที่ ID ออกมาครับ ข้อมูลถ้าจากข้อมูลที่เราไปดูข้างบนนะครับ ก็คือข้อมูลในคอลัมน์ที่ 1 ก็คือจะเป็นชื่อของคนทั้งหมด แล้วก็ ID เนี่ยจะรันทุกสมาชิกที่อยู่ใน Data ครับ ลองรันผลออกมาดูครับ เนี่ยครับผลการรันก็คือจะปริ้นรายชื่อของคนทั้งหมดที่อยู่ใน list ของเราออกมา เพราะรายชื่อของแต่ละคนเนี่ยอยู่ในคอลัมน์ที่ 1 ของแต่ละแถว ต่อมาครับเราจะมาลองตรวจสอบว่ามีผู้หญิงและก็ผู้ชายเนี่ยอยู่ในข้อมูล Data เนี่ยอย่างละกี่คนนะครับ แน่นอนการจะนับปริมาณของสมาชิกที่อยู่ในฐานข้อมูลของเราเนี่ยก็คือเราก็จะต้องกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับมันซะก่อนก็คือเราเริ่มต้นให้ female เนี่ยคือผู้หญิงเนี่ยเท่ากับ0แล้วก็ male เนี่ยก็หมายถึงจำนวนผู้ชายเนี่ยก็เท่ากับ0ด้วยเหมือนกัน ต่อมาในบรรทัดถัดมาเนี่ยครับที่ cursor อยู่ครับเราก็สร้าง for loop ขึ้นมา โดยที่ id เนี่ยตัวแปร id เนี่ยรันตั้งแต่ค่า 0 จนถึงค่าขนาดจำนวนสมาชิกที่อยู่ในตัวแปร data -1 ครับก็คือเป็น range แล้วก็ len แล้วก็ data len data ก็จะเป็นจำนวนสมาชิกที่อยู่ใน data ครับ ส่วน range เนี่ยก็จะผลิตตัวเลขตั้งแต่ 0 ถึง r สิ่งที่อยู่ในฟังก์ชัน range -1 ซึ่งในที่นี้ก็คือ range วงเล็บ data -1 เพราะ index ของเราเริ่มจาก 0 ต่อมานะครับคำสั่งที่จะถูกดำเนินการภายใต้ for loop เนี่ยก็คือบรรทัดที่อยู่ที่ cursor ครับก็คือเนื่องจากข้อมูลเกี่ยวกับเพศเนี่ยอยู่ในแถวที่ 2 ใช่ไหมครับคอลัมน์ที่ 2 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลที่เราต้องการใช้คือ data วงเล็บ id 1 ก็คือให้เช็คข้อมูลในคอลัมน์ที่ 2 ของทุกแถว คือ id เนี่ยรันค่าของแต่ละแถว คือ id 0เนี่ยก็คือแถวที่ 1 id 2เนี่ย id 1คือแถวที่ 2 ไปเรื่อยแบบนี้ครับ ให้เราบรรทัดเนี่ยเราจะเช็คว่าข้อมูลเกี่ยวกับเพศเนี่ยของแต่ละแถวนะครับเท่ากับ F คือเท่ากับผู้หญิงหรือเปล่า เท่ากับ female หรือเปล่า ซึ่งถ้าใช่เนี่ยเราก็ให้ตัวแปร female เนี่ย เพิ่มมา1ค่าก็คือ female บวก equal แล้วก็บวกแล้วก็บวกเท่ากับ1ครับขอโทษครับ ซึ่งถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ยก็ใช้ตัวแปร male เนี่ยบวกเท่ากับ1ครับก็จะทำไปเรื่อยๆ ตัวแปร female กับตัวแปร male ของเราก็จะเพิ่มขึ้นทีละ1ค่าถ้า data ของเราเท่ากับ F แล้วก็ M ตามลำดับครับ สุดท้ายเนี่ยเราก็ลองพิมพ์ค่า female กับ male ออกมาดูทางหน้าจอ ก็จะเป็นจำนวนผู้หญิงกับผู้ชายที่อยู่ใน Data ของเราครับนี่ครับบรรทัดรองสุดท้ายก็คือผู้หญิงเนี่ยจะมี 9 แล้วก็ผู้ชายเนี่ยก็จะมี 11 ครับในตัวอย่างที่ผ่านมาเราต้องการแยกแยะจำนวนของแค่ผู้หญิงกับผู้ชาย ซึ่งมีแค่ 2 กรณี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้ if else ก็เพียงพอครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะมาลองนับจำนวนคนที่อยู่ในแผนกต่างๆ ก็คือแผนกของเรานี่ก็กำหนดด้วย D1 D2 D3 นะครับ ซึ่งแน่นอนใน step แรกเนี่ยเราก็ในขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็กำหนดตัวนับของเราขึ้นมาซะก่อน ซึ่งตัวนับของเราเนี่ยเนื่องจากแผนกของเราเนี่ยมี 3 แผนก เราก็สร้างตัวนับของเราเนี่ยเป็นตัวแปร list ซึ่งมี 3 สมาชิก โดยแต่ละสมาชิกเริ่มต้นด้วยค่า0ตาม ที่ cursor อยู่ครับ ตามบรรทัดที่ cursor อยู่ ต่อมาบรรทัดถัดมาเนี่ยเราก็ให้ตัวแปร id เนี่ย run ไปเรื่อยตั้งแต่แถวที่ 1 2 3 4 ไปเรื่อยจนครบครับ โดยใช้คำสั่ง for แต่แล้วต่อมาเนี่ยชุดคำสั่งที่จะทำภายใต้ for loop นะครับ ก็จะเป็นการทดสอบว่าข้อมูลเกี่ยวกับแผนกเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับแผนกเนี่ยก็อยู่ในแถวที่อยู่ในคอลัมน์ที่ 4 ครับ เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องการเช็คก็คือเป็น data วงเล็บแล้วก็ id แล้ว 3 3 นี่ก็คือเป็นการเช็คข้อมูลในแถวที่ 4 step แรกเราดูว่าขั้นตอนแรกเนี่ยเราดูว่าเท่ากับ D1 หรือเปล่า ก็คือเป็นแผนกที่1หรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดใช่เนี่ยเราให้ตัวแปร department ของเราเนี่ยตัวที่1เนี่ยเพิ่มขึ้น 1 ค่า ก็คือตัวแปร department ตัวที่1จะเป็นการนับจำนวนคนที่อยู่ในแผนกที่1นะครับก็ department วงเล็บเหลี่ยมแล้วก็0ก็ว่าวงเล็บเหลี่ยมบวกเท่ากับ 1 ก็คือให้เพิ่ม 1 ค่า เนื่องจากการนับของเราครั้งเนี่ยมี 3 กรณี เพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่เราจะใช้ else ปกติแล้วก็ใช้ else if ครับก็ตามที่ปรากฏในบรรทัดที่ cursor อยู่ครับก็คือ else if ตอนนี้หมายความว่า step แรกเนี่ยขั้นตอนแรกเนี่ยคือเราได้เช็คว่าข้อมูลของเราในแถวที่เราสนใจเนี่ยมีข้อมูลเกี่ยวกับแผนกเท่ากับ D1 หรือเปล่า ถ้าเกิดเท่ากับ D1 เราก็ให้ department ตัวที่ 1 หรือ department วงเล็บ0เนี่ยเพิ่มขึ้น 1 ค่า ซึ่งถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ยก็จะมาดำเนินการภายใต้คำสั่งที่ cursor อยู่ครับ ก็จะมาทดสอบว่าข้อมูลเกี่ยวกับแผนกเนี่ยเท่ากับ D2 หรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดเท่าปุ๊บเนี่ยเราก็จะให้ตัวนับของเราซึ่งสัมพันธ์กับแผนกที่2เนี่ยก็คือ department วงเล็บ1วงเล็บเนี่ยมีค่าเพิ่มขึ้น 1 ค่า ต่อมาเนี่ยจริงๆประโยคในบรรทัดเนี่ยไม่ต้องใช้ if แล้วก็ได้ครับ ไม่ต้องใช้ else if แล้วก็ได้ใช้ else อย่างเดียวก็ได้ครับ แต่ว่าเพื่อเห็นเป็นตัวอย่างเนี่ยก็คือเราก็ใช้ else if อีกรอบ เพื่อเป็นการเช็คขั้นสุดท้ายว่าไอ้ข้อมูลที่เหลือเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ใน D1 กับ D2 เนี่ยข้อมูลเกี่ยวกับแผนกที่เหลือเนี่ยเป็น D3 หรือเปล่า ถ้าข้อมูลเกี่ยวกับแผนกที่เหลือเนี่ยเป็น D3 เนี่ยก็คือเราก็จะเพิ่มค่าแปร department ตัวที่ 3 ก็คือ department วงเล็บ2เนี่ยเพิ่มขึ้น 1 ค่า ขั้นตอนสุดท้ายคือเราก็ลองปริ้นตัวแปร department ออกมาดูว่าเป็นยังไงครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาในบรรทัดสุดท้ายครับเห็นว่าจะเป็นข้อมูลที่อยู่ในตัวแปร list ก็เป็นข้อมูลที่อยู่ในตัวแปร list ที่ชื่อว่า department ของเราครับ ก็คือข้อมูลตัวแรกเลยก็เป็น 8 ตัวที่ 2 เป็น 6 ตัวที่ 3 เป็น 6 ก็หมายความว่าจำนวนคนที่อยู่ในแผนก D1 ก็คือ 8จำนวนคนที่อยู่ในแผนก D2 กับ D3 เนี่ยก็คือ 6 กับ 6 ครับ ครับในตัวอย่างถัดมาเนี่ยก็คือเราจะดูตัวอย่างคล้ายๆกับตัวอย่างที่แล้วครับ แต่ว่าคราวนี้จะไม่ใช่นับจำนวนแล้วแต่จะเป็นการรวมข้อมูลที่อยู่ในแต่ละคอลัมน์ภายใต้เงื่อนไขที่เราสนใจครับ เพื่อที่จะรวมข้อมูลของแต่ละ ตอนนี้เราต้องการรวมข้อมูลของแต่ละแผนกของเราครับ ซึ่งมี3แผนกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรวมข้อมูลเราก็ต้องมีตัวรวมหรือว่าตัวนับขึ้นมาก่อน ซึ่งในที่นี้เราใช้ตัวแปรว่า department_s ครับ ซึ่งก็มีสมาชิก 3 ตัว โดยแต่ละตัวเนี่ยสัมพันธ์กับค่าที่เราจะรวมในแต่ละแผนก D1 D2 D3 ตอนนี้ตัวแปรตั้งต้นของเราก็คือเซตทุกค่าเป็น0ไปก่อน ตามบรรทัดที่ปรากฏใน cursor ครับ เช่นเดิมครับ ก็เราก็สร้าง for loop ขึ้นมา โดยให้ id เนี่ยรันค่าตั้งแต่ 0 1 2 3 4 5 ไปเรื่อย จนครบทุกแถวที่อยู่ในตัวแปร data ครับ แต่แล้วในบรรทัดที่อยู่ตาม cursor ครับ เราก็เช็คว่าข้อมูลในแถวที่เราสนใจ ข้อมูลที่สอดคล้องกับแถวที่มีเลขตรงกับตัวแปร ID ของเราเนี่ยเป็นข้อมูลของคนที่อยู่ในแผนกไหนครับ ก็คือในบรรทัดนี้เราก็จะทดสอบว่าข้อมูลที่อยู่ในแถวที่เราสนใจเนี่ยเป็นข้อมูลที่อยู่ในแผนก D1 หรือไม่ ซึ่งถ้าอยู่เนี่ยเราก็จะเอาตัวแปร department_s นะครับ ตัวที่ 1 ก็คือวงเล็บ0วงเล็บ0เนี่ยเพิ่มค่าของมันโดยใช้ข้อมูลที่อยู่ในแถวในคอลัมน์ที่ 5 ซึ่งเป็นข้อมูลของเงินเดือนครับ สิ่งนี้ 2 ประโยคเนี่ยบรรทัด 2 บรรทัดที่อยู่ใน cursor นะครับ ก็จะเป็นการดำเนินการตามนี้ครับ ก็คือในขั้นตอนแรกนะเราตรวจสอบด้วยว่าแถวที่สอดคล้องกับเลข ID ของเราเนี่ยเป็นข้อมูลของคนในแผนก D1 หรือเปล่า ถ้าใช่เนี่ยเราก็เงินเดือนของคนนั้นนะมารวมเข้าไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า department_s ครับ ต่อมาในบรรทัดเนี้ยเราก็ทำเช่นเดียวกันกับแผนกที่ 2 ครับ ก็คือทำแบบเดียวกันเลยครับ แต่ทำกับแผนกที่ 2ทำแบบเดียวกับแผนกที่ 1 แต่ว่าคราวนี้มาทดสอบแผนกที่ 2 ดูว่าในแถวที่สอดคล้องกับเลข ID ของเราเนี่ยเป็นข้อมูลของคนที่อยู่ในแผนกที่ 2 หรือไม่ ถ้าใช่เนี่ยเราก็เงินเดือนของคนนั้นน่ะมารวมไว้ในตัวแปร department_s แต่ตอนนี้มารวมในสมาชิกตัวที่ 2 ซึ่งอยู่ในตัวแปร department_s ครับ และบรรทัดนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบว่าแถวที่เราสนใจเนี่ยเป็น Data ของคนที่อยู่ในแผนกที่ 3 หรือเปล่า ถ้าใช่เนี่ยก็เอาเงินเดือนของคนนั้นมารวมในสมาชิกตัวที่ 3 ของตัวแปร list department_s จากนั้นเราก็ให้พิมพ์ค่า department_s ออกมา ลองดูว่าผลลัพธ์เป็นยังไงครับเนี่ยครับบรรทัดสุดท้ายของผลการรันนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลที่อยู่ใน list โดยช่องแรกเนี่ยก็จะเป็นเงินเดือนทั้งหมดของคนที่อยู่ในแผนกที่ 1 ช่องที่2เนี่ยก็จะเป็นเงินเดือนทั้งหมดของคนที่อยู่ในแผนกที่ 2 และช่องสุดท้ายก็จะเป็นเงินเดือนทั้งหมดของคนที่อยู่ในแผนกที่ 3 ในลำดับถัดมาเนี่ยเราจะมาพิจารณาดูว่าเงินเดือนนะครับต่อจำนวนคนในแต่ละแผนกเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ ซึ่งก็จะใช้ชุดคำสั่งตามที่ปรากฏใน Editor ของผมครับ ในลำดับแรกเนี่ยเราก็จะสร้าง for loop ขึ้นมา โดย ID ตัวแปร ID ของเรานะครับ ก็จะรันตั้งแต่ 012 ก็คือรันตามจำนวนสมาชิกที่อยู่ใน department underscore s ครับ department underscore s ก็มีสมาชิก 3 ตัวใช่ไหมครับ แล้วเอาอันเนี้ยไปใส่ในฟังก์ชัน range ครับ ก็คือก็จะกลายเป็น range วงเล็บ 3 วงเล็บ ซึ่ง range วงเล็บ 3 เนี่ยก็จะรันก็จะให้เลข 012 ออกมาเป็นค่าเป็น list ครับ และภายใต้ for loop เนี้ยสิ่งที่เราจะให้ทำก็คือ เราเอาเงินเดือนของแต่ละแผนกครับ หารด้วยจำนวนคนของแต่ละแผนก แล้วเก็บไว้ในตัวแปร department underscore s เหมือนเดิมครับ ก็คือใช้คำสั่งนี้ department underscore s หารเท่ากับ แล้วเราก็จะลองพิมพ์ค่าออกมาดูครับนะครับ ก็จะได้ข้อมูลตามบรรทัดสุดท้ายที่อยู่ในผลการรัน ก็จะเป็นจำนวนเงินเดือนต่อจำนวนคนที่อยู่ในแต่ละแผนกครับ ครับ เราก็ได้ลองเสนอตัวอย่างของการใช้งานประโยคเงื่อนไข if แล้วก็ for มาพอสังเขปครับ ก็ในวิดีโอนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ